เจ้าอั่นเจ้าฝันว่างใดของแม่
งวดนี้
ฝันมื้อใด
งวดก้อนนั่นฝันลงวันที่สิบหกนั่นแหม
อ่า
ฝันเราพญทรงขับรถ
อ่า
รถขาวกับบ้านเราอ่อน ขับรถไปรถเลยขวม เลขมันเลยออกอีหลีเลขรถเราอ่อนตัวใดล่ะ
เรียกรถว่าหยัง
หกหกสองสิทุกวัน
ทะเบียนรถเรา
เออทะเบียนรถเรา
เจ้าซื้อบ่
พอซื้อแล้วมันอ่านสร้างมันอ่านเลขพอซื้อมันใจแต่เครื่องเดียวก็มันอ่าน
สามตัวได้ได้หกหกสอง
เออ แต่ว่างวดนี้
เราถือบ่
ถือกันเนาะถือกันหลายหมื่น
ปลา
วันนี้มื้อคืนนี่ฝันอีกเลยงวด
ฝัน
งวดวันที่
ก็งวด บุญเขาสากเลย
ต้องงวด ฝันวันกินมื้อคืน
อืมฝันว่า
ฝันว่าอันเสียงผู้ใต้คุยกันเดี๋ยวคุยกันอยู่ไสดอก ไปให้เลขไปจุ่ม ไอ้เสียงผู้ใต้คุยกันว่างวดนี้เลขเลขที่หาบคือว่าซั่น
เลขที่
จักสิแม่นบ่แม่นดอกละว่างวดนี้ก็ได้
เลขหาบ
เลขที่หาบว่าซั่น
หาบแบบไหน
หาบมันว่า
เรียกหาบแบบเลย
เลขหาบมันว่าสามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
เออ
อ๋อ
สามกับแปดมันตัวเดียวกันเนาะถ้ามันแปดศูนย์แปดก็ได้เลย
อ๋อสามศูนย์ สามศูนย์สามแปดศูนย์แปดอ๋อจังสี่เขาเรียกเลขหาบเลย
ว่า แม่น อืม นี่ละเลขหาเพื่อนจังซี่ถ้าเลขก็
ต้องจัดลอตเตอรี่งวดนี้
ซื้อลงมือไงคะมันออก
สามศูนย์สามว่าติ
ออกเลขหน้าก็ได้เด้อล่ะเลขหน้าลอตเตอรี่ก็ได้
ลองซื้อลอตเตอรี่เลย
ฟันหมุกมันสินนั่นละเขามาเอาบุญเขาเขามาเอาเขาตากที่ได้ผู้ปีบริจาค ก็เลยคุยกัน งวดนี้เลขสี่หาบเด้อมันว่า ค่ะคือสิแม่น
เอาสิลองซื้อเบิ่ง
<laughs> ซื้อลงเบิ่งทำมันดี